วันนี้ไปงานสวัสดีปีใหม่ของฝ่ายการพยาบาลสนุกมากเลยค่ะ จัดตรงกับวันวาเลนไทน์พอดีเลย อาหารปีนี้ดีมากบุฟเฟ่ไม่อั้นเลยค่ะข้าวผัดปูกับผัดไทยอร่อยสุดๆ ทั้งขนมผลไม้ก็มีมากมาย และของขวัญจับฉลากนี่โอ้โห
และ
มีใครไม่รู้ได้ตู้เย็นจะเบอร์ตองหนึ่งและไฮไลท์ของงานที่เรารอคอยก็มาถึง
และ
พอเราลงทะเบียนเราก็จะได้คูปองมาจับฉลากนี้แหละที่ฉันรอคอยของรางวัลใหญ่มีมากมายดูสิว่าแนนจะได้อะไรปีนี้โอ้พี่ฝนได้ของรางวัลใหญ่ไปแล้ว
ของ
ได้ข่าวว่าได้เครื่องชงกาแฟอะแล้วแนนก็เลือกอันนู้นเลยค่ะ มักใหญ่ไฟสูงเอาไปเลยจ้า สิ่งที่ได้ก็ตามคนจับเลยจากความน่ารักของตุ๊กตากล่องสุ่มพี่เขาใส่ให้ดูว่าแบบนี้เลยน่ารักฟินๆแบบนี้เลยแนนก็เลือกมาแล้วค่ะบล็อกกลางไปเลยนะคะย่ายาได้มาแล้วก็ภูมิใจนะคะพวงกุญแจกล่องสุ่มถือว่าเป็นรางวัลใหญ่สำหรับแนนแล้วและก็กลับมารับประทานอาหารนะคะ
สิ่ง และ
เราก็ต้องโต๊ะหน้าเลยสิจ้าติดเวทีร้องคาราโอเกะจัดไปด้วยการแกะกล่องสุ่มกันก่อนเลยว่าเราจะได้น้องสีอะไรว้าวว้าวว้าวแกะออกมาแล้ว ฉีกซองและปรุงรสอ่ะไม่ใช่มาม่าฉีกซองแล้วดูสิจ๊ะเอาได้เป็นตัวสีน้ำเงินน่ารักมาก คือมีความน่ารักแสดงว่าปีนี้ชีวิตจะต้องมีความน่ารักไปทั้งปีคิมินาโตะเอาล่ะพอเราถ่ายรูปกันแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มบรรเลงการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันค่ะ อันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์เนาะดอกไม้ใครไม่รู้วางอยู่บนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
เราก็เอามาถ่ายลงคลิปนิดนึงสร้างเรตติ้งว่าแบบเป็นคนสวยที่มีดอกกุหลาบแต่จริงๆแล้วไม่มีเลยจ้ะอันนี้บีบมะนาวหรืออะไรจ้ะเนี่ยโอ้ยรับประทานข้าวผัดปูที่มีความเปรี้ยวรสรสชาติกลมกล่อมถึงใจ
สร้าง
ต่อกันด้วยผัดไทยประตูผี ประตูไหนไม่รู้ค่ะ แต่ว่าดิฉันเข้ามาประตูหน้าอร่อยมากตามด้วยลูกชิ้นนะคะ
ตาม
น้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดและจัดจ้านอร่อยมากค่ะ ต่อกันด้วยข้าวเกรียบนะคะ ที่เคี้ยวแบบผู้ดีก็ยังได้ยินเสียงกรอบไปถึงหน้าประตูหลังจ้า